สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP 2นะครับ ผมกับพามาให้อาหารน้องหมูคือเก่าครับผม นี่แหละครับบรรยากาศฟาร์มหมูครับผมนี่ครับหมูแม่มันหมูแม่พันธุ์ครับผม นี่นะครับบรรยากาศนี่กับพวกเด็กหน่อยครับผม นี่ครับกำลังเซตคอกไว้พวกพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ครับผม ที่เขามาใหม่ครับ นี่ดูล็อกครับผม ดูล็อกดำตัวผู้ด้วยครับไว้เป็นพ่อพันธุ์ นี่นะครับบรรยากาศฟาร์มครับนี่ครับผม หมูกะมารวมโตกันแหละครับ ใกล้สิฮอดเวลาให้อาหารนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับผมนี่อยู่ป่ายางนะครับ ลมลื่นดีครับพี่น้องอากาศเย็นสบายหมูก็มีความสุขครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยครับผมก็ไปตักอาหารให้ต้มไว้ก่อนครับผมเอามาเทให้มันเซาร้อนครับผมนี่ครับ ตักเอามาเทครับผมต้มเศษผักเศษอาหารเศษหยังล่ะครับ เศษข้าวเศษห้ำก็ผสมกันครับ แล้วก็ตักตักตักแล้วก็เอามาเทไว้ครับให้มันเย็นครับผม มันยังร้อนอยู่ครับผมลองจับเบิ้งเบิ้งร้อนดีบ่ จับเบิ้งเบิ้ง จึ๊บ คนคนคนกันบัดนี้ คนเศษอาหารเศษ ห้ำเศษผักเศษหยังครับให้มันเข้ากันครับเห็นว่าจับเบิ้งครับร้อน <laughs> นี่นะครับผมนี่นะครับผม เฮ็ดคอกหมูครับผมเฮ็ดง่ายๆครับซื้อไม้พาเลทมาครับพี่น้อง แล้วก็เอามามัดใส่หลัก แล้วก็เอาลวดมัดไว้ครับเฮ็ดแบบชั่วคราวนะครับ ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครับผมนี่แหละครับผมง่ายๆเลยครับ หมูก็สิเข้าไปเล่นน้ำครับว่าโอ้ยอยากอยู่คอกใหม่แล้วเพิ่นว่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวผู้ หมูก็ส่ายหางดิ๊กๆๆๆครับ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดแน่หิวข้าวแล้วเพิ่นว่า ผมก็เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่ล่ะ จักหน่อยก็ได้กินแล้วล่ะ นี่แหละครับเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจักหน่อยเฮ็ดหลังคาครับ บ่ทันแล้วเด้ครับนี่เดี๋ยวต้องเฮ็ดหลังคาต่อเดี๋ยวมันร้อนยามเว็นครับนี่นะครับผม หมูก็มารวมโตกันนะครับหู ใกล้เวลาสิได้กินข้าวกับประมาณนี้นะครับเนี่ยผมตักมาแล้วครับเทจวก จวกจวก นี่นะครับ หมูก็แล่นพากันดุดๆๆๆๆมาเลยครับ หิวข้าวหลายพากันหิวข้าวแห้งครับ นี่ครับผมก็ไปตักมาอีกครับบ่อิ่มครับ น้องหมูมันหลายครับต้องให้หลายๆพี่น้อง เดี๋ยวมันสู่อิ่มครับผมนี่นะครับออกอยู่ในคอกก็ยืนคอแล้วหิวแล้วหิวแล้วเอามาให้กินน้ำแน่มาให้กินน้ำแน่ ใจเย็นใจเย็นบักหลา เดี๋ยวพอกำลังสิตักมาให้อยู่ ให้ทางนอกกินก่อนโตอยู่ทางในก็รอก่อนจะเข้า นี่ครับผม กินยังมีแต่โตยังอร่อยเลยครับ นี่นะครับนางอ้วนครับผม ดึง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 เลยแล้วตรงไหนลูกน้องแล้วนี่หายหมดครับย่าน เพิ่นกัด นี่นะครับหมูของผมก็บ่กัดคนนะครับ อารมณ์ดีครับผมเพราะว่าไปที่โล่งๆนะครับ ให้อยู่เป็นอิสระ ก็นี่คุ้นชิน ชินคุ้นกับคนนะครับผม นี่แหละครับผม โยกแงกใส่กวก ไอ้ตัวผู้มันดื้อเด้อครับ มันต้องให้อาหารนี่ มันมักโดดมาใส่ เราก็ต้องให้เป็นจังหวะจังหวะครับผม บ่ซั้นบ่ได้ครับ บ่ซั้นแล้วเพิ่นสิยาดเฮ็ดอาหารเหี่ยหมดครับผม นี่นะครับ เทจวก มันบ่อิ่ม มันบ่อิ่มครับผม มันหลายโพด ให้หลายๆครับผมพี่น้อง น้องหมูสิได้อิ่มๆกัน อิ่มแล้วเพิ่นสิได้มีความสุขนอนเย็นสบาย ลึงๆอยู่ครับ นี่แหละครับ ชมบรรยากาศเทใส่รางอาหารน้องหมูทุกโตครับผม นี่แหละครับ นี่นะครับ คึกครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอัปเดตหลังคาแล้ว เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อครับผม